โอมชานติ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบสี่ เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน จงเฝ้าพิจารณาอยู่ภายในและฝึกฝนที่จะอยู่ในการจดจำ ตรวจสอบดูว่าลูกนั้นคงอยู่ในสำนึกของการเป็นดวงญาณและสำนึกของพระเจ้านั้นได้นานเท่าไหร่ คำถามของเมอรีในวันนี้อะไรคือสัญลักษณ์ของลูกๆผู้ที่นั่งอยู่ในความสันโดษและฝึกฝนที่จะอยู่ในสำนึกดวงญาณ คำตอบข้อที่หนึ่ง ไม่มีคำพูดผิดๆที่ปรากฏออกมาจากปากของเขา ข้อที่สองพวกเขานั้นมีความรักฉันพี่น้องอยู่กับกันและกันและคงอยู่อย่างเป็นเหมือนกับน้ำนมและน้ำตาล ข้อที่สามพวกเขานั้นมีคุณธรรมที่ดีมากๆพวกเขาไม่เคยแสดงการกระทำที่เป็นบาปใดๆ ข้อที่สี่สายตาหรือดิสตีของเขาอ่อนหวานมากๆพวกเขาไม่เคยอยู่ในสำนึกล่าง ข้อที่ห้าพวกเขาไม่เคยทำให้เกิดความทุกข์กับใคร สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรกจงเอาความรักของลูกออกจากร่างกายที่เสื่อมสลายและมีความรักต่อดวงญาณอันเป็นนิรันดร์ให้จดจำพ่ออันนี้เสื่อมสลายฝึกฝนดวงญาณนั้นคือพี่น้องกันและฉันกำลังสนทนาอยู่กับดวงญาณพี่น้องของฉัน จุดที่สองให้ตรึกตรองมหาสมุทรแห่งความรู้และก็สร้างสเตตหรือสภาพที่ไม่มีคำพูดผิดๆปรากฏออกมาจากปากของลูก ตรวจสอบบัญชีของลูกในทุกๆย่างก้าว พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นรับใช้ด้วยสำนึกของการอยู่อย่างเป็นเครื่องมือและมีความอ่อนน้อมถ่อมตนและขณะเดียวกันมาเป็นตัวของความสำเร็จที่สูงส่ง ผู้รับใช้นั้นเป็นเครื่องมือตลอดเวลาและมีความอ่อนน้อมถ่อมตนเหมือนกับพ่อ การมีความถ่อมตนนั้นคือหนทางที่จะได้รับความสำเร็จอันสูงส่ง เพื่อที่จะได้รับความสำเร็จในงานรับใช้ต่างๆที่ลูกทำให้มีสำนึกของการอยู่อย่างเป็นเครื่องมือและมีความอ่อนน้อมถ่อมตน โดยการทำเช่นนี้ลูกก็จะมีประสบการณ์กับความเพลิดเพลินในการทำงานรับใช้ จะไม่เคยมีความเหนื่อยล้าจากการรับใช้ ไม่ว่างานรับใช้อะไรก็ตามที่ลูกถูกให้ ทำลูกนั้นก็จะได้รับความสำเร็จโดยการใช้คุณสมบัติพิเศษเหล่านี้และมาเป็นตัวแห่งความสำเร็จได้ คติพจน์ ฝึกฝนที่จะอยู่อย่างปราศจากร่างในวินาทีแล้วลูกก็จะมาเป็นส่วนหนึ่งในสุริยะวงศ์ได้ อัจฉะโอมชานติ